โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะสอนวิธีการ เพิ่มคนเข้ากลุ่มครับหรือว่าปั๊มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับแบบง่ายๆราคาไม่แพงนะ ก็ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเปิดกลุ่มเป็นสา สาสาธารณะด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถเพิ่มคนเข้ากลุ่มได้นะตัวนี้ ก็ขั้นตอนแรกครับมาที่หน้า Google ได้เลยครับ แล้วก็ search คำว่า LikeKM นะครับจะเจอลิงก์ด้านบนสุดนะครับของ LikeKM ให้คลิกเข้าไปได้เลยนะ หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็สามารถกด สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะนั้นจะไม่สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ ตรงนี้ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้แล้วก็ ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ มาหน้าตาเว็บไซต์ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนไปดูความคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการได้เลยครับ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะพวกนี้ อ่าผมจะเลือกเป็นเพิ่มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ ตัวนี้นะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการถูกที่สุดนะครับ ตัวนี้อ่ากดเลย ตรงนี้คำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับอ่า ลิงก์วิธีการลิงก์นะครับ ก็ไปที่หน้ากลุ่มที่เราต้องการปั๊มนะครับ ผมจะเลือกเป็นกลุ่มนี้นะครับ นี่นะสถานะนะครับกลุ่มนี้ ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์กลุ่มไปได้เลยครับข้อมูลนะอ่าคัดลอกเสร็จมาวางในส่วนของลิงก์ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็เลือกปริมาณที่เราต้องการเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ ผมจะเทจากขั้นต่ำนะครับ คือหนึ่งร้อยนะ นี่นะครับหนึ่งร้อยคนเข้ากลุ่มก็หกบาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับกดสั่งซื้อเลย อ่าระบบเวลาคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ รหัสสามสองสี่สามนะครับ ให้ทุกคนจำรหัสตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปที่บริการสั่งซื้อได้เลยนะ เช็ครหัสตรงนี้อีกรอบนะครับสามสองสี่สามนะครับ นี่นะสถานะ รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็จะมีบอกอยู่นะตรงนี้อ่า สำหรับใครที่ยังไม่ได้เติมเครดิตนะครับ ก็สามารถกดเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เลือกนะสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะ แล้วก็ซองพาว Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดสามารถเช็คได้ที่นี่นะครับ จะมี rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุก บริการนะครับอ่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋วนะครับ สามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งแอดมินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านทางตั๋วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูสักรอบนะ อ่าเมื่อคนจะขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ คนเข้ามาแล้วนะตรงนี้ อ่า ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ปั๊มแล้วขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้นี่เก้าสิบแปดคนละ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ แบบราคาไม่แพงนะ ให้ค้นหาคำว่า LikeKM ใน Google ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ขอตัวสวัสดีครับ